เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าละอายมาก ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะกระทำ ไม่ว่าจะยากจนขนาดไหนก็จะไม่เก็บขวด มะละกอสุกแล้วค่ะ โอ้ยเหลืองแบบนี้ ขอเก็บไปชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน อุ้ยแต่สูงขนาดนี้ใครจะช่วยวรุตาเก็บได้เนี่ย ก็ต้องเรียกสามีอีกแล้วค่ะ เดินมาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะมะละกอ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่ามะละกอที่ปลอดสาร มะละกออินทรีย์รสชาติจะเป็นแบบไหน ไม่มีกลิ่น เหลืองด้วยแสงแดดและกาลเวลา นี่เลย นี่เลย สดสดจากต้น มาทานมะละกอด้วยกันค่ะ สดสดจากต้น จะกินชิ้นไหนดีเนาะ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ปกติแล้ว เวลาเราเก็บมะละกอมาแล้วนะคะ เราจะวางไว้ประมาณสักวันหนึ่งอย่างน้อยเพื่อที่จะให้เขานิ่มแล้วก็ลืมต้น แต่มาวันนี้วรุตา คือเก็บสดๆแล้วมากินสดๆเลย ไม่คิดว่าเขาจะนิ่มได้ขนาดนี้ คือหวาน ฉ่ำ นุ่ม แล้วก็เปลือกข้างนอกตรงนี้นะคะ เขาอาจจะมีแข็งนิดนึง มันก็เลยเพิ่มรสชาติแบบนุ่ม แล้วก็กรอบ มะละกอต้นนี้เป็นต้นที่วรุตาไปซื้อต้นไม้แล้วก็แถมมาให้ แถมมาให้3ต้น เมื่อเริ่มซื้อบ้าน แน่นอนค่ะ ค่าใช้จ่ายเราก็เพิ่มขึ้นมาตามตัว เมื่ออยากได้บ้านคุณก็ต้องแลก แลกกับการที่เราต้องหารายได้เพิ่ม คือการมองหารายได้บางครั้งเราไม่ได้มองแบบทำอะไรคิดอยากจะทำอะไรมันก็ได้ดังใจ เรากำลังมองหาจุดเล็กๆที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น เคยมีขวดอยู่ที่บ้าน เริ่มแรกมาอยู่เยอรมันไม่เคยรู้เรื่องอะไร ไปซื้อน้ำมากิน แล้วแฟนก็บอกว่ามันมีค่าขวดนะ เธออย่าทิ้งเอาไปคืน อะ มีค่าขวดด้วยเหรอ คิดถึงเปรียบเทียบบ้านเราว่าบ้านเราซื้อน้ำกินแล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ย นอกจากว่าเก็บสะสมไว้ให้พ่อค้าแม่ค้ารับซื้อของเก่า เสร็จแล้วก็ไปคืนที่ตู้ พอไปคืนที่ตู้ เฮ้อ มันเห็นเงิน ได้เงินคืนกลับมา เริ่มเก็บไว้ในใจ พอหลังจากนั้นเริ่มมีซื้อบ้านเกิดขึ้น สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของวรุตามากที่สุด แล้วก็ที่เห็นบ่อยที่สุดนั่นก็คือ เวลาเดินไปไหนกับแฟน หรือเดินไปไหนร่วมกับแม่ย่าด้วย เราจะไปเดินตรงที่เป็นศูนย์รวมของที่อยู่ข้างบ้านของวรุตา เดินไปก็จะเห็นขวดวางอยู่ ขวดมั่ง กระป๋องเครื่องชูกำลังบ้าง กระป๋องเบียร์บ้าง ขวดน้ำมั่ง อะไรอย่างเงี้ย วางไว้ระเกะระกะไปหมดเลยอะหลังจากเหตุการณ์ที่เคยไปเอาขวดไปคืนที่ห้าง ก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า นี่คือหนทางที่เราจะหารายได้ ก็เลยคุยกับแฟนว่า เธอ ฉันอยากจะเก็บขวด แฟนตอนนั้นตอนได้ยินคำของวารุตา เขาก็ช็อก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าครอบครัวของแฟนของวรุตา เขาไม่เคยคิดที่จะเรื่องเก็บขวดเรื่องแบบนี้เข้ามาอยู่ในสมอง เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าละอายมาก ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะกระทำ ไม่ว่าจะยากจนขนาดไหนก็จะไม่เก็บขวด ได้ฟังแบบนี้วรุตาก็คือเหรอ คือแค่เหรอ เพราะเราไม่ได้อินอะไรกับความน่าละอายแบบนั้น เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำผิดอะไร ของที่วางอยู่เกะกะ และบางครั้งบางคนก็มาเตะขวดแตกกระจัดกระจาย แถมจะทำให้คนที่เดินผ่านไปเป็นอันตรายด้วย แถมถ้าเกิดเราเก็บแล้วไปคืนที่ อย่างน้อยเราได้ค่าแรงเราคืนกลับมา แล้วบ้านเมืองก็สะอาด แถมเรายังได้ทำให้กลับไปนำมาใช้ใหม่ ซึ่งมันมีแต่ข้อดีหาข้อเสียไม่เจอ วรุตาก็บอกว่าวรุตาจะทำนะ แฟนวรุตาบอกว่าถ้าเธอจะทำก็ทำ แต่ฉันไม่เอาด้วย เมื่อเธอไม่เอาด้วย เมื่อวรุตาตั้งใจแล้ว ฉันก็ขอทำ แล้ววันนั้นนะคะ แม่ย่าก็เดินไปกับเราด้วย เธอก็ได้ยินทุกการสนทนาของวรุตากับแฟน เธอก็เงียบ ก็เริ่มเก็บขวด ไปนอกบ้านทุกทีจะต้องมีถุง เห็นเมื่อไหร่เก็บ เก็บเมื่อไหร่ก็เอาไปส่ง และเอาเงินเก็บสะสมไว้กับตัวเอง ผ่านไป1 ปี แล้วไปบอกกับแฟนว่าเธอรู้ไหมว่าเงินค่าเก็บขวดที่ฉันเก็บเล็กๆน้อยๆเพียงแค่ผู้เดียวได้เท่าไหร่ แฟนก็อยากรู้ ก็ถามว่าเท่าไหร่หรือเธอ ฉันเก็บได้เกือบ10,000 บาท แค่เล็กๆน้อยๆเวลาฉันเห็นฉันก็เก็บ เวลาฉันไป ฉันเห็นฉันก็เก็บ แต่เธอจากเงินสลึงมากลายเป็นเงินพัน เงินหมื่นได้เพียงแค่ปีเดียว ถ้าเราสองคนร่วมด้วยช่วยกัน เธอลองนึกดูแล้วกันว่าเราจะได้เงินขนาดไหน แฟนได้ยินคำนี้รีบตอบตกลงทันที เธอโอเค เราจะร่วมด้วยช่วยกัน แล้วเราก็จะได้นำเงินจากค่าเก็บขวดเนี่ยมาใช้ภายในครัวเรือนของเรา ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำแตกต้องเปลี่ยนก๊อกน้ำต้องเปลี่ยนเครื่องทำความร้อนต้องเปลี่ยนเตาแก๊สต้องนั่นต้องนี่เราจะใช้เงินส่วนนี้เพื่อทำการซ่อมแซมบ้านของเราตกลงไหมเขาบอกว่าโอเคตามนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราทั้งคู่ก็ยังคงทำงาน แต่หลังจากเลิกงาน เราไปเดินเก็บขวด แล้วในช่วงเทศกาลที่เป็นฤดูหน้าร้อนจะมีงานคอนเสิร์ตมีอะไรมากมาย เราเริ่มขยับ เริ่มรู้ข้อมูลมากยิ่งขึ้น เวลาเราไปเก็บขวดมีคนนั้นบอกเรา คนนี้บอกเรา เราก็เริ่มออก เริ่มแรกเก็บอยู่เฉพาะบริเวณบ้าน วันเสาร์วันอาทิตย์เริ่มออกเดินตามริมแม่น้ำรัว เริ่มออกเดินตามป่าตามเขา เริ่มออกเดินตามสถานที่ที่เขาทำสวนเกษตร เริ่มออกไปทั่วทุกที่ เริ่มเดิน เดินแล้วเดินเล่า ไปเก็บแม้กระทั่งขวดที่ไม่มีใครคิดจะเก็บ เก็บมันตั้งแต่ขวดที่อยู่ในน้ำอยู่ใต้ดิน อยู่บนฟ้าก็เก็บ อ้าว ขวดมีบนฟ้าด้วยเหรอ มีค่ะ มีคนเอาขวดเบียร์ไปแขวนไว้อยู่บนต้นไม้ เราก็เอาลงมา เมื่อถึงงานคอนเสิร์ตมารู้ไหมคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมาก เพื่อนๆทุกๆคนที่ดูติดก็ติดตามการเก็บขวดของวรุตาก็คงจะเข้าใจนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูลองย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ว่าคลิปเก็บขวดของวรุตาเป็นแบบไหน เราไปเก็บเราไปเจอเพื่อนเราได้เงินกลับ ต้องแลกด้วยการรอคอย คุณต้องแลกด้วยความอดทน คุณต้องแลกด้วยความขยัน เพราะว่ากว่าจะคอนเสิร์ตจะเล่น คุณต้องไปก่อนประมาณ3 ชั่วโมง คุณต้องรอ แล้วช่วงกว่าคนจะดื่มแล้วก็ทิ้ง คุณต้องอดทนรอ แล้วในช่วงระหว่างที่คอนเสิร์ตเล่น คนทิ้งไปอย่างนั้นอย่างนี้ คุณต้องเดินหา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทนนั่นก็คือเรื่องของการที่คนเขาดูถูกเรา บางคนบอกว่าฉันไม่ให้ คนเราเราต้องเข้าใจนะคะว่าคนเรามันไม่เหมือนกัน แต่ตัวเราจะสร้างตัวเราอย่างไร ให้มันสำเร็จตามที่เราตั้งใจ เรามาเก็บขวด แล้วเราจะทำอย่างไรให้เราได้ขวดกลับบ้าน นี่คือเป้าหมายของวรุตา แล้วเมื่อไปแล้วจะทำอย่างไร ให้เราได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเอากลับบ้านได้ เพราะว่านั่นคือเงินทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่วารุตาภาคภูมิใจแล้วกลับมาถึงบ้านหายเหนื่อย นั่นก็คือเมื่อเห็นปริมาณขวด ปริมาณขวดพลาสติก ปริมาณกระป๋องเบียร์ที่อยู่ตรงหน้าของวารุตา แม้กระทั่งเพื่อนบ้าน ครอบครัวยังไม่ยอมรับ เพื่อนบ้านก็ไม่ต้องเอ่ยถึง ถ้าเขาเห็นเราเก็บขวดที่วางอยู่บนพื้นเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงว่าเขาจะเอาเราไปพูด ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ซึ่งวรุตาก็เผชิญกับตัวเอง แล้วก็บอกกับแฟนว่า เธออายทำไม ก็ไม่ได้มาช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ากินเธอเลย ก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้เธอใส่ เขาไม่เคยดูแลอะไรเธอเลย แล้วทำไมเธอต้องไปแคร์เขา ถ้าเธอไม่ทำ เดี๋ยวฉันทำ เดินตามฉันนี่ แล้วชีวิตเธอจะดีขึ้น ถ้าชีวิตเราเดินแบบไม่มีเป้าหมาย แล้วชีวิตของเราขึ้นอยู่กับคนอื่น แล้วชีวิตเราก็จะไม่มีจุดยืนของตัวเองเลย และเมื่อเราไม่มีจุดยืน แล้วเราจะเดินต่ออย่างไร นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เราก็เก็บขวดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็เราก็มุ่งมั่นต่อไปนะคะว่า ไม่ว่าเราจะกลับไปเยอรมันเมื่อไหร่ตอนไหนก็ตาม เราก็จะยังเดินเก็บขวดให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักทุกๆ คนได้ชมกันค่ะ วรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจที่ให้กับวรุตาด้วยดีเสมอมานะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย